สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ ก็มีเจ้าตัว Lancer นะครับ GLXi ปี สองพันห้า นะครับเกียร์ออโต้สภาพสวยๆนะครับ มาเสนอกันนะครับในราคาพิเศษนะครับ สำหรับคนที่ มีงบน้อยกันบ้างนะครับแต่ว่าเอออาจจะเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์มาขับ รถเก๋งดีกว่าพาลูกๆพาครอบครัวไปเที่ยวกันนะครับในงบผ่อนน้อยๆประมาณใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับคันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคานะครับ สุดพิเศษจริงๆนะครับจากที่เคยตั้งไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับขายให้ไปเลยนะครับขายให้ไปเลยนะฮะที่ เก้าหมื่น นะครับ เก้าเก้าแปด นะฮะ มาจบกันไปเลยนะครับกับราคานี้นะครับรถสวยๆ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมจะพาไปชมภายในภายนอกกันตามมาเลยครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักมาแน่นอน เป็นสีบอลทองนะครับลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ากับตัวรถดีครับ เนี่ยนะเป็นรุ่น GLXi มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามติดไว้ในสปอยเลอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุด สวยงามจริงๆครับ ซื้อไปนี่ผมบอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากนะฮะกับราคา เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ แผงข้างประตูนะครับภายในรถก็จะเป็นหนังนะฮะ มาพร้อมด้วยกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย ได้เบาะหนังมาด้วยหุ้มหนังแล้วนะครับ คอนโซล ลายสีเบจ ตัดกับหนังสีเทาดำนะครับ เกียร์ออโต้ มีวิทยุซีดีอะไรมาให้ครบแล้วนะครับ มาดูในส่วนกันต่อ ของด้านหลังนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางมากนะเนี่ย เข้ามานั่งนี่ยังเหลือที่เหยียดขาเยอะเลย นะ เบาะยังดีๆอยู่นะครับเป็นเบาะหนังนะฮะ เพดานก็ถือว่าโอเคนะครับไม่เลอะมาก มาดูมุมมองด้านหลังกันบ้างครับ ก็ยังเหมือนใหม่นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอน แอร์เย็นขับดีฟังเพลงเพราะนะฮะ ไมล์คันนี้นะครับเพียงแสนเจ็ดนะฮะ ถือว่าวิ่งไม่เยอะเลย อุปกรณ์ภายในยังใหม่ๆยังดูในระดับที่ว่าพอโอเคนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับได้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับตอนนี้เรามามองกันที่จุดคุ้มทุนกันดีกว่าว่าเออ กับราคาเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับดีกว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ก็ ยังใหม่ๆอยู่นะฮะยังโอเคเลยไม่ดำไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มนะฮะ นี่ผมซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับ Lancer คันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับแก้มน็อต ยังไม่ไข เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เดิมครับเดิม เดิมนะครับบอกเลย ซูมไม่เห็นชัดๆนะฮะ เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ กาวฝากระโปรงตรงตะเข็บยังเดินเรียงตัวสวยอยู่ มาดูน็อตซ้ายบ้างนะครับแก้มซ้าย ไม่ขยับนะครับ คานหน้าเดิม โอเคนะครับในระดับนี้ถือว่ารับได้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของ ด้านหลังนะครับฝากระโปรงหลัง มาชมกันในส่วนของ ฝากระโปรงหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย สันท้ายซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีสีโป๊ บ่งบอกถึงว่าคันนี้ไม่มีชนท้ายมานะฮะ เอาง่ายๆไปดูที่น็อตยึดเลยน็อตยึดฝากระโปรงยังไม่ได้ขันแกะไม่ขยับ เห็นนี่นะฮะ ไปดูสันท้ายขวาบ้าง เดิมไหมครับเดิมไหมฮะ สวยครับ ไม่ขยับนะครับไม่ขยับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูยางอะไรมีไหม ยางอะไรก็ยังมีอยู่ครบครับ หลุมยางเดิมๆนะฮะแม่แรงพร้อม อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม ก็โอเคครับ โทรเข้ามาครับมารับข้อเสนอพิเศษกันเลยสำหรับเจ้าตัว Lancer จี แอล เอ็กซ์ ไอ สองพันห้า คันนี้นะฮะเสนอราคาที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ รีบนะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นกับแคมเปญพิเศษนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะฮะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นอกเวลางานโทรเข้ามาที่เบอร์ของผมได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เก้า แปด สี่ เก้า เก้า ครับ ชื่อบาสนะครับเป็นผู้จัดการดูแลที่นี่นะฮะ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์เอกสารการจัดไฟแนนซ์ เรื่องรถคันอื่นๆที่อยู่ในโชว์รูมของเรานะครับ โชว์รูมของเรามีรถมากกว่าสองร้อยคันนะครับ ขายทั้งนิสสันป้ายแดงด้วยนะครับนิสสันยูคาด้วยแล้วก็โชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยที่ขายต่างแบรนด์นะครับ พิกัดร้านโชว์รูมของเราอยู่ที่ริมถนนกาญจนาภิเษก มุ่งหน้าพระรามสอง ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคครับโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งใน channel ให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ภายในโชว์รูมของเรานะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ